ร้านยำที่คิดว่าตัวเองถูกต้อง ณ มุมถนนที่คึกคักคุณป้าจำปา แม่ค้าขายยำผู้เปี่ยมด้วยความรักในรสชาติจัดจ้านกำลังบรรจงปรุงยำอย่างขมักเขม้น กลิ่นหอมของน้ำยำมะนาวสด พริกขี้หนูสวน และเครื่องเทศนานาชนิดลอยฟุ้งไปทั่วบริเวณ ชวนให้ผู้คนต้องเหลียวมอง ร้านยำของคุณป้าจำปาเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความอร่อย ลูกค้าประจำต่างรู้ดีว่ายำของคุณป้าอร่อยเด็ดแค่ไหน และมักจะมาอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสาย แผงขายของเธอดูสะอาดสะอ้าน และเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีเลยคือ ป้ายราคา ในวันหนึ่ง น้องแพรสาวโรงงานผู้ขยันขันแข็งกำลังเดินกลับบ้านหลังจากเลิกงานอันยาวนาน ร่างกายเหนื่อยล้า แต่ท้องก็เริ่มร้องจ๊อกจ๊อก เธอคิดในใจว่าวันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆสักหน่อย ทันใดนั้น กลิ่นยำหอมฉุยก็ลอยมาเตะจมูกน้องแพร เธอเดินตามกลิ่นไปจนพบร้านยำของคุณป้าจำปา ที่กำลังมีลูกค้าต่อคิวอยู่พอสมควร น้องแพรตัดสินใจว่านี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ น้องแพรเดินเข้าไปสั่งคุณป้าจำปา ด้วยน้ำเสียงสดใสว่า คุณป้าคะ ขอยำพิเศษหนึ่งที่ค่ะ คุณป้าจำปา พยักหน้าเล็กน้อย และเริ่มลงมือทำยำพิเศษให้น้องแพรอย่างรวดเร็วและชำนาญ คุณป้าจำปาคลุกเคล้า เส้นมะละกอ ถั่วลิสง กุ้งแห้ง และเครื่องปรุงรสต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างพิถีพิถัน เสียงสากกระทบครกดังเป็นจังหวะ ส่วนผสมสีสันสดใสน่ารับประทาน ส่งกลิ่นหอมยั่วยวนชวนน้ำลายสอ เมื่อยำพิเศษเสร็จเรียบร้อย คุณป้าจำปาห่อใส่ถุงอย่างดี และยื่นให้น้องแพรพร้อมกับบอกราคาว่ายำพิเศษ สองร้อย บาทจ้ะ น้องแพรถึงกับตาโตด้วยความตกใจ สองร้อย บาท ทำไมแพงจังคะคุณป้า น้องแพรถามด้วยความสงสัยว่า นี่คือราคาสำหรับคนไทยใช่ไหมคะ หรือสำหรับชาวต่างชาติ คุณป้าจำปาทำเสียงไม่พอใจเล็กน้อย แล้วตอบกลับว่า ใช่สิ นี่ก็ราคาคนไทยนี่แหละ คุณป้าจำปาพูดต่อด้วยน้ำเสียงดุดันว่า ราคานี้มันก็ปกติแหละ ป้าขายที่นี่มาเป็นสิบกว่าปีแล้ว น้องแพรรู้สึกเหมือนถูกหลอก เธอจึงบอกคุณป้าว่า หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ หนูคิดว่านี่มันราคาต่างชาติเพราะมันแพงเกินไป พร้อมกับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา น้องแพรตัดสินใจนำคลิปวิดีโอที่เธออัดบทสนทนากับคุณป้าจำปา ไปโพสต์ลงบนอินเทอร์เน็ต เพื่อให้ผู้คนในโลกออนไลน์ช่วยตัดสินเรื่องนี้ ไม่นานนักก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม การถกเถียงในโลกออนไลน์เป็นไปอย่างดุเดือด บางคนก็เห็นว่าคุณป้าจำปาไม่ผิด เพราะลูกค้าควรจะถามราคาก่อน แต่ตามหลักความเป็นจริงและตามกฎหมายแล้ว ร้านค้าต้องติดป้ายแสดงราคาให้ลูกค้าทราบอย่างชัดเจน เรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่าความโปร่งใสและความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจ การติดป้ายราคาอย่างชัดเจน ไม่เพียงแต่สร้างความเข้าใจที่ตรงกัน ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย แต่ยังสร้างความไว้วางใจ และความสบายใจให้กับลูกค้าอีกด้วย เพราะความสุขของลูกค้าคือหัวใจของการค้าที่ยั่งยืน